นี้หมดแรงเหลือเกินว่าอย่างนี้ออกมาแล้ว
มาแล้วจะพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอำเภอราศีทั้งหลายตำบลบ้านด่านเอาแล้วว่าดูหงฟ้ามหาราชภายที่นี้อยู่ศรีสะเกษเป็นพระเอกในรายการหมาที่จังหวัดมุกดาหารจะเป็นพระเอกไหมหนอนในเมื่อเจอกันนางสาวจันเพ็ญจาสปป.ลาวต่างคนต่างเปิดน้ำเป็นฟองฝอยให้ฟอดกันอยู่กระจายพายวิพายวิพายวิพายวัดสะท้อนกับแสงแดดเห็นแบบนี้ดูที่ว่าจิ้มเจ้าจิ้มจับมาต่างคนต่างพายแล้วถ้าหงฟ้ามหาราชจะทำได้ไอ้ไม่น้องคู่นี้มีความหมายชนะไปเล่นกอหนึ่งแพ้ไปเล่นเหตุกอสองสองในสามเที่ยวเอาแล้วนางสาวจันเพ็ญนางสาวจันเพ็ญจะตีบี้คู่กี้ที่มาหงฟ้ามหาราชพี่น้องชาวราศีตะไหลดูทีเอามีกันทั่วทั้งอำเภอราศีตะไหลแล้วเที่ยวนี้หงฟ้ามหาราชจะทำได้หรือไม่ได
ได้ห้รือไม่ได้สไลด์ลอดละละสะพานเอาเลยหงฟ้า มหาราชพายอะไรกแสงอดี แสงนี้นางสาวอาจารย์เพชรจันเพชรจันเพชรจันเพชรจะแซงได้ไม่ได้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างไฟเอาเลยหงฟ้ามหาราชตะโกนบอกนางสาวจันเพชรว่าเพชรจ๋าลาก่อนเลย
เอาละจะลากรไปไหนนะเพนจ๋าพยายามจะตามมันจะทันไม่ทันแต่ว่าหงฟ้ามหาราชนั้นพายหนีแต่ว่ายังไม่อยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยแต่ว่าพายนางสาวจันเพ็ญนางสาวจันเพ็ญก็พยายามตีตื้นมาตีตื้นขึ้นมาจะทันแล้วไม่จะทันแล้วหงฟ้าอย่าประมาทนะหงฟ้าพี่น้องชาวราศีตะไหลเป็นกำลังใจให้ในไทยหงฟ้าเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกเปิดไปพายนะจะไปเปิดอะไรของคนอื่นเขาเอาแล้วหงฟ้าพยายามเปิดไปหนอต่อจันเพ็ญนางสาวจันเพ็ญก็ตีบี้มาดีมาบี้มาแบบนี้จันเพ็ญจะทันหรือไม่ทันทันไม่แว่นหงฟ้าพยายามตีหนีไปคู่กี้มาแล้วนะจ้าจะบอกให้
ผู้ขี้สูสีบอกว่าเพชรจ๋า จะแสงได้ไม่ได้แสงได้ไม่ได้น้องเพชรเอาให้หงฟ้าอภัยอะไรแสงดี แสงดี แสงดี
หนีแล้วจันเพ็ญตีจี้มาจันเพ็ญจะแซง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 เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย โอ้โห เกือบไป